มีสิ่งหนึ่งนะครับที่เราจะสร้างวินัยทางความคิดที่ทำให้อนาคตของเราแล้วก็ชีวิตของเราเนี่ยขึ้นขาขึ้นตลอดเลยนะครับ คือสิ่งที่มันอยู่ในหัวของเรา หรือสิ่งที่เรียกว่า visualization หรือการจินตนาการนะครับ การนึกภาพ สมองของเราเนี่ยมีวิธีการที่จะดึงสิ่งต่างๆ ดึงสถานการณ์ต่างๆ เพื่อที่จะให้ภาพที่เราเห็นในหัวมันเป็นความจริง นั่นหมายความว่าไม่ว่าภาพเราจะเป็นภาพที่กังวลเห็นภาพ ที่ร้ายๆในอนาคตนะครับ หรือจะเป็นภาพที่ดีหรือภาพที่ ยิ่งใหญ่ หรือประสบความสำเร็จมากขึ้น หรือร่ำรวยมากขึ้นเนี่ยสิ่งนั้นก็จะเป็นความจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมมีตัวอย่างนะครับของคนที่เป็นหมอนะครับเป็นลูกศิษย์ของผมมาตั้งแต่ 4 ปี 5 ปีที่แล้วนะครับ แล้วตอนนี้เขาก็ไปสร้างโรงพยาบาล โอ้ยิ่งใหญ่จนจะเข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เชิญหมอเก่งเข้ามาเล่าเลยดีกว่านะครับว่าทำยังไงที่เราสามารถที่จะสร้างชีวิตและจินตนาการจนประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ได้นะครับ โอเค สวัสดีครับคุณหมอเก่ง
ครับสวัสดีครับ
ไหนเล่าคร่าวๆเลยนะครับว่า เริ่มต้นเนี่ย ก็เป็นหมอคนหนึ่งหมอเฉพาะทางคนหนึ่งใช่ไหมแล้วแต่ตอนนี้เนี่ย นั่นคือเริ่มต้นแต่ปลายทางคือมี ตอนนี้มีโรงพยาบาลที่มี3ตึกละสร้างโรงพยาบาลเองด้วยอายุยังน้อยอยู่เลย
ครับ ตอนนี้อายุ36ครับแล้วก็จริงๆเนี่ยเราได้ทำได้ โฟกัสงานเกี่ยวกับด้านผู้สูงอายุ ซึ่งก็เป็น megatrend อยู่แล้วทั่วโลกนะครับแต่ว่าในประเทศไทยตอนนี้ก็เห็นว่ามีโอกาสมากเลย เพราะว่ายังไม่ค่อยมีใครทำโรงพยาบาลเพื่อการฟื้นฟูผู้สูงอายุ แล้วก็ได้มาเรียน content marketing จากอาจารย์ แล้วก็ได้มาเรียนเทคนิคต่างๆ ที่ทำให้เราเนี่ยได้วาดภาพที่สำคัญในหัวครับ จนมีความชัดเจนและทำให้ประสบความสำเร็จได้ค่อนข้างเร็วจนถึงปัจจุบัน
ก็อายุแค่30เท่าไหร่นะ
36ครับ
36มีโรงพยาบาลของตัวเองตั้งแต่อายุเท่าไหร่
อายุ31
31มีโรงพยาบาลของตัวเองโคตรสุดยอดเลย
ครับ ครับ
แล้วก็ภายใน5ปีนี่ก็สร้างโรงพยาบาลจนใหญ่โตมีคนไข้กี่คน
ตอนนี้ก็มีเปิดได้ประมาณสัก150เตียงแล้วครับจากเดิมประมาณสัก10-20เตียงแล้วค่อยๆขยายมาเรื่อยๆครับ
ว้าว อ๋อโอเคโรงพยาบาลชื่ออะไรนะ
โรงพยาบาลชื่อว่าโรงพยาบาลผู้สูงอายุ Chancery Home
โอเค
ครับ
แล้วก็ผมก็ติดตามความ สำเร็จเขามาตลอดนะแล้วเขาไปออกรายการทีวีไปส่งทำหนังสือเป็นเล่มเนี่ยมีหนังสือตั้งเยอะตั้งแยะนะครับขายหมดเกลี้ยงแล้วก็
ครับ ครับ
มีเริ่มสร้างโรงพยาบาลตั้งแต่ตึกแรกเขาก็ส่งแล้วก็มีอะไรนะมีคนสำคัญมาเยี่ยมมีโอ้ยมีหนังสือพิมพ์มีอะไรโอ้ยเขาส่งขายผมตลอดเลยผมก็แบบภูมิใจใน
ใช่มี ครับ
ตัวเขามาเพราะเริ่มเห็นตั้งแต่เริ่มต้นไงเห็นตั้งแต่ว่าเขาก็แค่ทำงานให้โรงพยาบาลเอกชนที่หนึ่งเหมือนกับหมอทั่วไปนะครับ
ใช่ครับ ครับ
แต่ก้าวจากหมอทั่วไปมาเป็นมีโรงพยาบาลของตัวเองนี่ก็คนละเกมแล้วนะแล้วตอนนี้กำลังจะเข้าตลาดทรัพย์ผมก็เลยโอเคถึงเวลาแล้วน่าจะเชิญเข้ามา
ครับ
ให้ความรู้กับทุกคนนะครับ
ครับ
สรุปหน่อยสิ่งที่คีย์เลยนะกุญแจเลยของการ ทำให้ประสบความสำเร็จ คือพี่กิ๊ดบอกผมว่าคือ visualization
ใช่ใช่ครับจริงๆก็
คือยังไงนะอธิบาย
เทคนิคจากอาจารย์ที่ได้เรียนมาครับคือ begin at the end in mind
อ่าโอเค
นะครับก็คือเราเนี่ยนึกภาพไปก่อนว่าเราเนี่ยจะทำอย่างไรจะทำอะไรด้วยนะครับว่าจะให้โลกเนี้ยเขาจดจำเรา
ใช่ ใช่ อืมอืม
นะครับและสิ่งที่เราทำเนี่ยมันมี value เพื่อที่จะไปสร้างคุณค่าให้กับคนอื่น
ใช่
นะแต่ภาพนั้นเนี่ยก็ค่อยๆกรองมานะครับจนตกผลึกมาจนมันชัด
อืม
แต่วันที่มันชัดเนี่ยรู้สึกว่าวันนั้นเป็นวันที่จักรวาลเนี่ยมันทำงานแทนเราเลยนะครับมันจะส่งอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาเพื่อที่จะให้เราไปถึงภาพนั้นให้เร็วที่สุด
อืม อ่า จักรวาลทำงานส่งอะไรต่างๆเข้ามานี่ผมเรื่องนี้ผมพูดเสมอนะจริงๆแล้วมันเป็นวิทยาศาสตร์ด้วยนะผมแบบว่าศึกษามาเยอะเนี่ยผมถึงรู้ว่าสถานการณ์นี่จะส่งอะไรที่มันคล้ายๆกันเข้ามา
ใช่ ครับ ใช่ ครับ
แต่พอใช้คำว่าจักรวาลส่งมาอะไรเงี้ยมันอาจจะแบบคนทั่วไปอาจจะแบบรู้สึกจับต้องไม่ได้
ครับ
แต่ลองอธิบายให้ฟังดูซิว่า สถานการณ์อะไรต่างๆที่พอเราตั้งจิตนะพอเราตั้งจิตว่าเราต้องการอะไรชัดเจนนะครับ
ใช่ ครับ
มีสถานการณ์อะไรที่เข้ามาช่วย
ใช่จริงๆก็เหมือนกับว่าพอเราได้ตั้งใจแล้วนะครับตั้งใจแล้วก็ถึงตั้งจิตด้วยนะครับจิตเนี่ยมันคือความรู้สึกอะมันคือ feeling แล้วก็ผสานกับว่าเราใช้ความชัดเจนในหัวของเราเนี่ยครับมันก็เลยดึงดูดสถานการณ์เข้ามาไม่ว่าจะเป็นนะครับดึงดูด หนังสือพิมพ์นะครับดึงดูด ทีวีดึงดูดคนที่เราจะต้องไปเจอหรือว่าเดี๋ยวต้องมาพบเราเพื่อจะได้ต่อยอดความสำเร็จตรงนี้ครับไปเรื่อยๆ
อืม อืม
นะครับรวมถึงว่าก็ได้มีโอกาสใหม่ๆนะครับที่เข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นโอกาสหน้าที่การงานบางอย่างที่มันเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะมันบรรจบกับเราที่เราจะต้องใช้ก้าวนั้นนะครับเพื่อก้าวต่อไปพอดี
อืม อืม
นะครับมันก็เลยทำให้ก็ดูคนที่มีความทึ่งในแง่ของการที่เราใช้ visualization แล้วก็ใช้กฎแรงดึงดูดนะครับดึงเข้ามานะครับแต่ว่าไอคอนสำคัญที่อาจารย์เขาชอบสอนอยู่เสมอก็คือต้องปล่อยวางด้วย
อืมอืม ใช่
detachment
อืมใช่
นะครับว่าจริงๆเรามีความคาดหวังเรามีความตั้งใจเรามีความชัดเจนในสมองของเราแล้ว
อืม
แต่เราสุดท้ายเนี่ยเราก็แค่ feeling ไปว่าโอเคเราได้รับสิ่งนั้นแล้ว
อืม
นะครับแต่ว่าเราไม่ได้ไปคาดคั้นเราไม่ได้ไป เครียดหรือว่าซีเรียสกับมันแต่ว่าเรา detachment กับมัน
อืม อืม อืม
นะมันทำให้เราจริงๆไม่ใช่คำว่า ปล่อยวางนี่คือแบบว่าไม่ใช่หมดอะไรตายอยากนะครับ
ไม่ใช่ปลงนะไม่ใช่ปลงใช่
ไม่ใช่ปรงแต่ว่ามันคือการที่เรา รู้สึกขอบคุณแล้วก็รู้สึกว่าเราได้สิ่งนั้นมาแล้ว
ใช่
แต่ว่ามันอาจจะมาที่ไหนก็รู้สึกว่า ไม่แคร์นะครับแต่ว่าเราได้มีความสุขณ
อืม
moment ตรงนั้นแล้วเนี่ย
โอเคเยี่ยมมาก
มันทำให้เราได้สิ่งนั้นได้เร็วขึ้น
ถูกต้องถูกต้องถ้างั้นเดี๋ยวผมจะสรุปเป็น
นะครับ
ข้อๆนะ ก็คือก่อนการอย่างแรกคือมี visualization หรือ
ครับ
จินตภาพจินตนาการในหัวว่าต้องการอะไรนะครับแล้วก็เดินหน้าตามสิ่งนั้นแล้วก็มีความมุ่งมั่น แล้วก็ข้อสุดท้ายสำคัญเลยคือปล่อยวางปล่อยวางหมายความว่า
ครับใช่
detachment ภาษาอังกฤษเรียกว่า detachment คือ ไม่มีอารมณ์คล้ายๆกลัวว่าผลลัพธ์จะไม่มาถ้าอารมณ์กลัวว่าผลลัพธ์จะไม่มานี่คือ
ใช่ใช่
แย่ละคนส่วนใหญ่ใช้อารมณ์สังเกตอารมณ์ตัวเองอะถ้าอารมณ์ตัวเองมันเป็นอารมณ์รู้สึกลบ
ครับ
อารมณ์กลัวนั่นคือผิดทางละ
อืม ใช่
โอเคถ้างั้นสรุปให้เขาฟังหน่อยว่าถ้าสิ่งที่เรียนไป
ครับ
content marketing ได้ไปใช้อะไรบ้าง
จริงๆ content marketing เนี่ยก็เป็นอันหนึ่งที่เป็นจุดเปิดทางให้ตัวเองนะครับคือจริงๆเราก็มีความจริงเป็นหมอเนี่ยเรามีความรู้อยู่ในหัวอยู่แล้วนะครับแต่เรามันขมวดออกมาเนี่ยเพื่อที่จะตอบโจทย์ให้กับคนที่เขาอยากฟังได้อย่างมีกลยุทธ์แล้วกันฮะมันทำให้คอนเทนต์ก็คือเนื้อหาที่เราจะให้เนี่ยนะครับมันมีความน่าสนใจ
อืม อืม อืม
นะครับแล้วมันสามารถที่จะสร้างแบรนด์ตัวตนให้กับตัวเราเองด้วยนะครับเพราะว่าเราเองก็เป็นหมอเราเองก็ให้ความรู้กับคนเนี่ยมันทำให้เกิดสร้างความน่าเชื่อถือมันทำให้เกิดเรารู้สึกว่าเราสัมผัสกับคนได้นะครับด้วยคอนเทนต์หรือว่าด้วยเนื้อหาที่เราให้เขา
อืม อ๋อ ก็คือเอาสิ่งที่เรียน
นะครับ
content marketing ไปทำเพจพูดง่ายๆไปให้ความรู้กับคนในการทำเพจโอเค
ทำเพจใช่ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าหลายคนที่ฟังอยู่นะครับ
ครับ
ถ้าเกิดอยากจะสร้างตัวเนี่ย ดีที่สุดเลยคือโชว์ว่าสร้างคุณค่าพูดง่ายๆสร้างคุณค่า
ใช่สร้างคุณค่า
หาเนื้อหาสร้างคุณค่าให้คนในเพจของตัวเองนะครับ
ครับ
เพราะว่าคนจะได้รู้จักตัวเรานะครับ
ใช่
คนรู้จักแบรนด์ หมอเก่ง เพราะว่า
ครับ
เขาให้ความเชื่อถืออ่ะใช่ไหมแล้วก็แบบ
ใช่
คนมาที่โรงพยาบาลเนี่ยเขาไม่จริงๆเขาจำชื่อไม่ได้เลยผมว่านะชื่อเชอร์รี่จำได้คุณแต่เขาจะจำชื่อหมอเก่งได้มากกว่า
ใช่ ครับ จำแค่หมอเก่งได้
ใช่
อยากตรวจกับหมอเก่งอะไรเงี้ยประมาณนั้นครับ
เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญถือสร้างให้คนรู้จักว่าคุณเนี่ยสร้างแบรนด์ให้ตัวเองยังไงนะครับเรื่องนั้นก็คือการทำคอนเทนต์พูดง่ายๆทำคอนเทนต์ก็คือการทำเนื้อหา
ใช่ ครับ
แล้วที่ผมสอนก็คือมันเป็นการตลาดที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งแล้วตอนเนี้ยมันเป็นไม่ใช่อย่างดีที่สุดอย่างหนึ่งดีที่สุดเลยอ่ะเพราะว่าคุณไม่ต้องเสียตังค์คุณแล้วแต่คนจะจำคุณได้ใน
ใช่
ว่าคุณให้คุณค่าอะไรเขานะครับ
ใช่ครับแล้วคุณก็จะทำได้ในทุกๆวันเนี่ยมันไม่มีวันหมดแรงอ่ะเพราะมันมาจาก passion ของคุณเอง
อืม
ก่อนเนี่ยนะครับ
อืม
ครับ
แล้ว อีกอย่างหนึ่งคือที่เรียนไปที่บอกว่าไปสร้างธุรกิจ
ครับ
ได้ใหญ่โตขนาดนี้เนี่ย
ครับ
บอกพี่ว่าเรียนอะไรไป
เรียนธุรกิจจากใจทำไร กำไรที่สุด
ธุรกิจจากใจอย่างไรที่สุด
ใช่ ใช่ครับ
ลองให้เนื้อหา
ครับ
เขาหน่อยว่า เอาหลักคิดอะไรไปถึงได้สร้างธุรกิจตั้งแต่กี่เตียง <laughs> ตั้งแต่
ตั้งแต่10 เตียงฮะ10 เตียง20 เตียงเนี่ยแล้วก็ค่อยขยายมาเรื่อยๆนะครับ
10 เตียง จนเป็น3ตึก 120เตียง
ใช่ ครับใช่คือตอนนี้คือจริงๆเนี่ยเริ่มต้นมาจากที่อยากที่จะดูแลคนสูงอายุนะครับแล้วก็เห็นว่าเกี่ยวกับด้านโรงพยาบาลเพื่อการฟื้นฟูเนี่ยมันน้อยมากสมัยก่อนนะครับก็เลยว่าโอเคตรงนี้เป็นจุด
อืม อืม
pain point หลักของคนไทยเลยนะครับก็เลยคิดว่ามีโอกาสก็เลยจับมาทำนะครับแต่ว่าเริ่มต้นเนี่ยก็ด้วย3หลักคิดนะครับก็คือ1ก็คือเราต้องมี
อืม อืม
passion ก่อน
อืม
กับงานเพราะว่าจริงๆเราต้องอยู่กับมันอะแล้วถ้าเกิดเราทำด้วย passion เนี่ยมันแทบจะไม่มีวันเหมือนกับว่าเรารู้สึกว่าเราไปทำงานมันทำให้เราเนี่ยโฟกัสแล้วก็ทำให้พลังของเราเนี่ยส่งไปงานเนี่ยได้อย่างเต็มที่
อืม อืม
อันที่2คือมันทำให้เราเนี่ยคิดว่าเราเนี่ยได้สร้าง value ให้กับคนอื่นนะตีโจทย์
อืม
pain point ตีโจทย์ความต้องการของคนอื่นนะครับได้อย่างดีเนี่ยทำให้คนอื่นก็เห็นค่าของเรา
อืม
นะครับแล้วทำให้ตรงนี้มันเติบโตได้ค่อนข้างเร็วมาก
อืม
อันที่3คือเราต้อง monetize กับมันได้ นะครับ
Monetize ก็คือทำเงิน
monetize คือทำเงินได้
ทำเงินได้ใช่
จริงๆก็ไม่อยากให้ทุกคนกลัวว่าเงินมันคือความชั่วร้ายอ่ะความจริงมันเงินนะมันทำให้มันเหมือนน้ำมันหล่อลื่นนะที่ทำให้เราอ่ะส่งความดีส่งคุณค่าเนี่ยไปได้ไกลขึ้น
ใช่ ถูกต้อง ใช่ สุดยอด
นะครับก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่ามันเริ่มต้นจาก passion ทำได้มีคุณค่าแล้วก็ monetize ได้เนี่ยมันจะครบวงจรของ
เออ
ความโชคดีอะนะครับของธุรกิจด้วย
ใช่สุดยอด อืม
ครับ
อันนี้ข้อสุดท้ายที่ต้องเสริมทุกคนเพราะว่าหลายคนอาจจะ ถูกฝังปลูกฝังมาผิดๆนะในตั้งแต่เด็กแล้วว่าเงินมันคนรวยจะอย่างง้นจะคนรวยจะเป็นคนไม่ดีอะไรมีความเชื่ออย่างนี้ตลอดเลยแต่จริงๆแล้วถ้าคุณแค่เปลี่ยนตรงนี้นิดเดียวคือ
ครับ อ่าครับ ใช่
คนรวย เงินมันเป็นตัวหล่อเลี้ยงให้คุณสามารถขยายผลความดีของคุณได้ถ้าเขาไม่มีเงินเข้ามาตอนนี้ก็เป็น10เตียงอย่างเดิม
ใช่ครับ ใช่ถูกครับครับ
<laughs> หรืออาจจะเลิกเตียงไปเลยอาจจะเป็นศูนย์เตียงใช่ไหม
เลิกเตียง ครับใช่
ถ้าไม่มีเงินเข้ามาก็กลายเป็นการกุศลแบบแต่ว่าการกุศลมันก็เป็นการกุศลที่ว่าต้องไปขอตังค์ชาวบ้าน
ใช่ครับ
ใช่ไหมแทนที่จะว่าสามารถที่จะเลี้ยงตัวเองได้นะครับนี่คือหลักคิดที่ผมสอนเสมอมาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครต้องการสร้างตัวเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับมีคอร์สชื่อว่า
ใช่ ครับ
Content Marketing นะครับเป็นคอร์สใหญ่แล้วก็ตอนนี้ได้อัปเดตเนื้อหาแล้วก็คือ Content Marketing 2021 นะครับแล้วก็ถ้าสนใจจะสร้างธุรกิจเนี่ยแล้วเกิดอยากจะเริ่มต้นเลยนะผมแนะนำเลยนะ basic คุณไม่ต้องไปเรียนอะไรเยอะๆก่อนเลยนะเรียน
ครับ
เคยเรียนเรื่องธุรกิจมาก่อนมา
ไม่เคยฮะไม่เคยแต่อย่างนี้เดียว
เรียนอันนี้เดียว ว้าว
แล้วก็ต่อยอดมาเรื่อยๆเลยเพราะว่าเหมือนกับติดกระดุมถูกเม็ดนะฮะและอันต่อไปเนี่ยมันก็จะง่ายละ
โอ้โหติดกระดุมถูกเม็ดใช่
ครับ ครับ
คือธุรกิจจากใจกำไรที่สุดนี่เป็นหนังสือเสียงแค่2ชั่วโมงนะแต่ผมแบบสรุปทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจมันมหัศจรรย์มากอ่ะคนที่เรียนไปแล้วเนี่ย เรียกว่าเหมือนประหยัดเวลาเรียนไป MBA 2 ปีอ่ะแต่ว่าเรียนแค่2ชั่วโมง
ครับ ใช่
<laughs> เพราะว่าถ้าคุณหลักคิดถูกต้องอ่ะคุณจะไม่มีทางขาดทุนอ่ะมันจะมีแต่โตอย่างเดียวนะครับ
ใช่ ครับ
ผมสรุปให้ในนั้นนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะไปหาซื้อกันได้นะครับแล้วก็ครั้งหน้าเราขอมา เรามาเจอกันใหม่นะครับสำหรับ คอนเทนต์ดีๆแบบนี้ใครไปติดตามเพจหมอเก่งที่ไหน
ครับ ได้ที่ Facebook Fanpage นะครับรู้ก่อนลืมแก่กับหมอเก่ง นะครับ
รู้ก่อนลืมแก่กับหมอเก่งนะครับแล้วก็มีหนังสือของเขาด้วย
กับหมอเก่งครับ
นี่คุณม่าอาม่าของเขา
เอามาตอนนี้102 ปีแล้วฮะ
<laughs> ตอนนี้102 ปีโอเค
ครับ
โอเคถ้างั้นขอลากันไปแค่นี้ครับเดี๋ยวรอฟังถ้าใครสนใจคอร์สนี้นะครับ มีโปรโมชั่นท้ายคลิปนี้ครับสวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
สำหรับคนที่ฟังคลิปนี้นะคะ วันนี้นะคะมีราคาพิเศษค่ะสำหรับ Content Marketing นะคะ ปกติราคา 29,000 บาทนะคะ วันนี้นะคะให้ราคาพิเศษเลยค่ะอยู่ที่ 19,900 บาทนะคะ และมีอีกตัวหนึ่งค่ะ ธุรกิจจากใจกำไรดีที่สุดนะคะ ปกติตัวนี้ราคาอยู่ที่ 4,900 บาทนะคะ ถ้าใครสนใจซื้อแยกอยู่ที่ 2,900 บาท แต่วันนี้พิเศษแน่นอนค่ะ ถ้าซื้อนะคะคอร์สนี้นะคะ Content Marketing 2021 นะคะ รับโบนัสทันทีค่ะ ธุรกิจจากใจกำไรดีที่สุดนะคะ แพ็คคู่นี้ในราคา 19,900 บาทเลยค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะสามารถติดต่อนะคะที่แอดบัณฑิตนะคะ BUNDIT ได้เลยนะคะ